สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนามังกรราศีมังกรเนาะให้ผลในช่วงของเดือนอ่าเมษายนเลยนะครับ ก็คืออาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพอดีโดเพิ่งว่างช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ ก็เลยคิดว่า ทยอยทำให้ช่วงนี้นะครับ จะได้ต่อ playlist อื่นได้เนาะนะครับ ก็จะได้ทันกับทุกท่านด้วยนะครับ เพราะในครึ่งเดือนหลังก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ในภาพรวมทั้งเดือนเนาะยิ่งสเกลใหญ่ยิ่งกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งกว้างมากเหมือนกันในส่วนของการรับคำทำนายเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินว่าเฮ้ยเดือนนี้จะต้องไปแบบนั้นเดือนนั้นจะต้องไปแบบนี้ เอาพอพอให้คือเชื่อโดได้ครึ่งหนึ่งพอ เชื่อโดครึ่งครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเชื่อแบบมีวิจารณญาณด้วยนะ อีกครึ่งหนึ่งใช้ความเป็นเหตุเป็นผลของคุณในการตัดสินใจได้เลยในช่วงเดือนนี้นะครับ ไม่อยากให้เอาไปแบบเฮ้ยแบบนั้นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ จนเป็นจน อะไรก็คือต้องมาฟังดูแบบนั้นไม่เอาเนาะ <laughs> นะครับ ก็คืออยากให้มีมีสติในการดูอะในว่าดูดวงจะช่องโดหรือช่องใดก็ตามนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ก็โดยรวมเนาะด้วยความที่ไม่อยากเสียเวลานะครับ ขออนุญาตขยายให้กับชาวมังกรเลยนะครับ พอดีสับให้เรียบร้อยละ โดยรวมของชาวมังกรนี่ต้องบอกก่อนว่า อืม ภาพรวมเนาะ เอ่อภาพรวมนี้ต้องบอกก่อนว่ามีในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า คือ เอาจากบทสรุปก่อนนะเออโดยรวมของทั้งเดือนนี้มันเป็นในเรื่องของการเติบโตขยับขยาย บางคนมีในเรื่องของการอ่ะหนึ่งออกจากงานแล้วหนึ่งสองคือผันไปทำอาชีพอื่นที่มั่นคงกว่า คือบางคนอาจจะมีงานในเรื่องของการสอบเข้าราชการด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เนาะนะครับ ในช่วงเดือน เมษายนนะครับ หรือถ้าใครรอผลรอสมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะได้สูงมากนะครับ ก็โดยรวมค่อนข้างโอเคเลยแหละ แต่มีบางงานเหมือนกันที่ก็ challenge ตัวเองเนาะนะครับ ต้องบอกแบบนี้เนาะ มี The Strength ขึ้นมาด้วยนะครับ ค่อนข้าง challenge ตัวเองพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่า หนึ่ง อาจจะไม่ได้ใช่งานที่เรารู้สึกว่ามันตรงใจหรือเราใช้ความอดทนนานมากในเรื่องของการยิ่งถ้าใครสมัครงานก่อนหน้านี้แล้วเหมือนเหมือนมัน fail มาตลอดเนาะ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอคือ หนึ่ง คุณรอคอยแบบ โอกาสอะหลายๆคนเชื่อได้เลยว่าชาวมังกรหลายๆคนรอคอยโอกาส เพราะมันเหมือนมันนานมาก มันเหมือนรอรอในเรื่องของตกผลึกรออะไรหลายๆอย่างอะมันดูไม่ค่อยไม่ค่อย smooth เท่าที่ควรเนาะ อืม บางคนน่ะมีแผนในเรื่องของการทำงานละเอ่อ ทำงานเสริมด้วยนะ ต้องบอกแบบนี้ คือต้องบอกก่อนว่างานงานเดียวแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันมันมันไม่อยู่ตัว อืม มันไม่ flow มันไม่ smooth เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นน่ะ โดยรวมต้องบอกก่อนว่าเอ่อช่วง ช่วงเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนเลยนะ คือเหมือนกับว่าชาวมังกรค่อนข้าง strict กับตัวเองค่อนข้างเยอะ อืม หนักมาก ค่อนข้างทำงานหนักเหนื่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างงานที่เป็น challenge ตัวเองอ่ะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอขยายการงานให้นิดนึงนะครับ อืม เพราะเหมือนบางคนจับหลายอย่างเลยอ่ะ บางคนถ้าเกิดว่ามีธุรกิจอยู่แล้วก็คือยังอยากทำเพิ่มอ่ะ แล้วเหมือนกับว่าจะได้ร่วมหุ้นร่วมทุนใหม่ด้วยสิ แต่ในอีกกรณีนึงเนาะอาจจะมีความหนักอกหนักใจสำหรับผู้ร่วมงานใหม่ คือมันเหมือนกับว่า ถ้ามี connection หรือว่าคนที่แบบเราเป็น partner หุ้นส่วนอะไรเงี้ย คือเราอ่ะพยายามใช้จิตวิทยาเข้าคุยเข้า ทำงานเขาลูกล่อลูกชนเยอะเหมือนกัน อืม แต่ถามว่าคุณจะได้รับการยอมรับและการเคารพยำเกรงค่อนข้างเยอะนะ อืม ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ยิ่งคนที่มีตำแหน่งอยู่แล้วด้วยเนี่ย มันเหมือนว่าคุณคุณ handle ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนในเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมอ่ะ เออ มันก็เลยอาจจะต้องแบบ เฮ้ย ยิ่งถ้ามีแบบสมาชิกใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยอ่ะ อันเนี้ยอาจจะสร้างความ หนักอกหนักใจอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ประมาณหนึ่ง แต่โดยรวมแนวโน้มอ่ะ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ แต่ปัญหาเดิมๆก็ต้องบอกว่ามันมีเหมือนกันแหละที่จะต้องแบบต้องถกหาข้อตกลงร่วมกัน คืออาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของการที่แบบ ทะเลาะกันอ่ะ เออ มันไม่ขนาดนั้น โดกำลังมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการดีเบตกัน เพื่อที่ว่าหาข้อสรุป อืม แล้วอาจจะมีแบบในวงประชุมอะไรเงี้ย เออ อาจจะมีกันบ้างเนาะ เดือนนี้มีในเรื่องของการเดินทางไหม มี มีนะครับ อืม ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะ ต้องบอกก่อนว่า ไพ่โดยรวมอ่ะ การเงินคือ ยังไม่ชัดเลย คือเหมือนลักษณะเหมือนพออยู่พอกินเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นขอขยายการเงินหน่อยซิเป็นยังไงบ้างนะครับ การเงินอย่างที่บอกว่าบางคนอ่ะแพลนในเรื่องของการทำธุรกิจเพิ่มอยู่แล้วเป็นทุนนะครับ มันก็เลย เออ ส่วนใหญ่น่ะหมดไปกับครอบครัว หรือบางคนถ้ามีงานงานสังสรรค์งานที่แบบเลี้ยงกันในทีมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีนะครับ หรือบางคนน่ะ ถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวบอกเลยว่าขึ้นค่อนข้างโอเคนะ ในทางกลับกันเนาะ คือคนที่เป็นระบบกงสีลงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดี ทำได้ดีขึ้นมากทีเดียวนะครับ หรือส่วนใหญ่ถ้าหมดก็หมดไปกับครอบครัว ไม่ได้หมดกับอะไรมากมายนะครับ บางคนน่ะ ถ้ามีแบบจับมากกว่าหนึ่งธุรกิจอะ บอกเลยว่า อ่า การเงินโอเคอยู่นะครับ แต่คนที่เป็นเงินเดือน fix มันเหมือนกับว่ารายจ่ายส่วนใหญ่อะ มันก็ครอบครัวแหละ แล้วมันเหมือนกับว่า เบี้ยบ้ายรายทาง <laughs> เออ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่เดือนนี้เอาจริงๆนะ ส่วนใหญ่อะเด่นในเรื่องของผู้อุปถัมภ์พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้ว มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ทำอะไรที่ถูกใจอะ ได้ทำในสิ่งที่ชอบมากขึ้นนะ ด้วยนะครับ อืม ก็ดี คือถามว่า หลายๆคนเนาะ ชาวมังกรหลายๆคนน่ะมีกังวลเรื่องสุขภาพด้วยนะ ไม่รู้ทำไม แต่ที่แน่ๆคือมันเหมือนกับว่า เดือนนี้เราพยายามอยู่ด้วยความใจเย็น อยู่ด้วยความแบบ ไม่อยากสร้างปัญหาให้กับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ร่วมงานด้วยกัน อืม มันก็เลยทำให้สามารถยังโฟลว์งานไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ขยายเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ สุขภาพ Page of Swords ขึ้นมา The Star ขึ้นมา ระบบน้ำในร่างกายบางคนน่ะเบาหวานเนาะ ความดันนะครับ หรือโรคที่เป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของการ healing ตัวเอง อืม มันก็เลย มันไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณถึงกังวลเรื่องสุขภาพ เออ มันมีโรคแบบ Office Syndrome Muscle Pain ปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วมี มีแม้กระทั่งว่าเป็นโรคกระเพาะด้วย เออ เอ่อ บางคนขับรถก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ หรือน้ำในข้อต่อเสื่อม อืม อันนี้อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ หรือการขับรถขับราอะไรก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าก็อารมณ์ขึ้นๆลงๆเหมือนกันนะครับ หรือบางทีเป็นคนที่ใจร้อนมาก อืม มีอะไรอีกไหม อืม มีในเรื่องของอารมณ์จริงด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวมังกรเนาะ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ